เที่ยวที่ไหนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโฮมสเตย์นะครับสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชูภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรชื่อยาวนิดนึงนะครับแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราอยากจะแนะนำให้กับทุกท่านได้ไปสัมผัสชีวิตความเป็นธรรมชาติความเป็นแพทย์แผนไทยและจะได้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่ครับวันนี้ผมอยู่กับวิทยากรนะครับตั้งข้างๆผมนะครับดร.เภสัชกรหญิงวิวรรณ วรกุลพาณิชย์นะครับเภสัชกรชำนาญการจากกองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาพบกันแล้วเภสัชตูนกลับมาพบกันอีกแล้ว
ค่ะใช่
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกัน
ถูกต้องครับทำไมถึงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโฮมสเตย์สู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชูภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรชื่อยาวนิดนึง
<laughs> ค่ะ
นะครับแต่ความน่าสนใจมีครบเลยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการตรงนี้ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนี่เริ่มมาประมาณสักปี 64 ค่ะ คือเราต่อยอดมาจากเมืองสมุนไพร
อืม อ๋อ
คือเมืองสมุนไพรเหมือนเป็นพื้นที่ต้นแบบในการนำเรื่องนโยบายสมุนไพรไปใช้ในระดับพื้นที่ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็แบ่งเป็น3คลัสเตอร์ค่ะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเกษตรวัตถุดิบ
อืม
เรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็จะมีคลัสเตอร์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งเราก็มองว่าคลัสเตอร์เนี้ยเราสามารถต่อยอดมาได้
อืม ครับ
เพื่อให้เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน
อืม
โดยการนำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารวมด้วย
ครับ
เราก็เลยมีการพัฒนาเกณฑ์การประเมินขึ้นมาค่ะพี่เอ็กซ์ก็
อืมโอ้โห ต้องมีเกณฑ์ด้วยตรงนี้
ใช่
นะครับ
ก็คือเราคือปกติแล้วค่ะในจังหวัดส่วนใหญ่
ครับ
คือมันจะมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอยู่แล้วที่เขาทำของกรมการท่องเที่ยว
อืม อืม ครับผม
โดยเราอะค่ะมีการต่อยอดโดยเราอย่างที่บอกว่าเรามีการพัฒนาเกณฑ์มา ก็คือเราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะพี่เอกกรมไม่ได้ทำคนเดียวเราก็มีการดำเนินการร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬา
อา <coughs>
แล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายเช่นสมาคมมัคคุเทศก์ต่างๆ
อืม
ในการพัฒนาเกณฑ์การประเมินแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยแล้วก็สมุนไพรขึ้นมาค่ะ
อืม ครับอันนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มมาตั้งแต่ปี64ผมอยากจะถามนิดนึงว่าพอเราเริ่มมาเรามีเกณฑ์ตรงนี้มามีชุมชนแบบว่าให้ความสนใจยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ใช่ค่ะประมาณปี ก็ เราเริ่มประเมินปีแรกประมาณปี 65 ค่ะ
ครับ
ก็มีชุมชนตอนแรกเรานำร่องจากในจังหวัดเมืองสมุนไพร10ตอนนั้นมี 15 จังหวัดก่อน
อ๋อ ครับ
ก็หลังจากนั้นเราก็มีการขยายไปเรื่อยๆค่ะก็ปัจจุบันนะคะก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถผ่านเกณฑ์ของกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ย
อืม ครับ
ทั้งหมด 149 แห่งแล้วค่ะ
เยอะนะครับ
เยอะมากๆ ตอนแรกอย่างปีแรกๆมันเป็นหลักสิบค่ะ
<laughs> ต้องบอกเออ
แต่ตอนนี้149 แล้วเดี๋ยว
เออ
วันศุกร์นี้เราวันพฤหัสค่ะวันที่
เออ
25 เนี่ยเราก็จะมีการประเมินอีกรอบนึงเพราะแหล่งเที่ยวส่งมาเยอะมากเลยปีนี้เป็น100กว่าแห่ง
อืม ครับ
ก็เลยยังประเมินไม่หมดก็อาจจะมีมากกว่านี้อีกค่ะพี่เอ็กซ์แต่ว่าปัจจุบันมีประมาณ149 แห่งค่ะ
ครับโอ้โหต้องบอกว่า149แห่งนี่ต้องบอกว่าเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับเราก็เลย
ก็ครอบคลุมทั้ง 12 เขตสุขภาพค่ะของทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม ทั่วประเทศเลยเนาะ ครับเอายกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมอย่างชุมชนที่แบบว่าได้รับคัดเลือกแล้วตรงเนี้ยเขามีความน่าสนใจยังไงสมมุติถ้าเราจะไปอย่างเงี้ยเออเราเป็นโฮมสเตย์แบบว่าแผนไทยเลยเนาะชูสุขภาพไทยแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป็นยังไงบ้างตรงนี้ครับ
ก็มีหลายแห่งน่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวแอบย้อนกลับไปเกณฑ์ก่อนอย่างเกณฑ์นะคะ
ครับ
ที่เราจะต่างกับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนก็คือเราจะมีเกณฑ์ทั้งหมด4ข้อ
<coughs> อืม ครับผม
ข้อ 1ถึงข้อ3เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราพัฒนามาจากเกณฑ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการ
<coughs> อืม ครับ
เรื่องระบบสาธารณูปโภคต่างๆแล้วก็เรื่องการให้บริการแต่ในส่วนที่เกณฑ์ที่4เนี่ยค่ะที่เราจะต่างกับของเขาคือเรามีการดูว่าเขามีการนำเอาภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยหรือว่า
อืม อื ม
สมุนไพรเข้ามาใช้ในการดูแลสุขภาพ
ครับ
นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เข้าไปเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้แรกๆนี่ก็เป็นเกณฑ์ของทางกรมการท่องเที่ยวเขาตรงนั้น
ส่วนใหญ่เกณฑ์ 1ถึงข้อ1ถึง3 อะค่ะก็จะอิงมาจากของ
ครับ
กรมการท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวชุมชนค่ะแต่เรามีเพิ่มเกณฑ์ข้อที่4ขึ้นมา
ครับ ครับ
ที่เป็นเรื่องการนำภูมิปัญญาไทยกับสมุนไพรเข้ามาใช้ในการดูแลสุขภาพ
ต้องบอกว่าเราต้องพิเศษกว่านั้นถูกไหมนะเพิ่มข้อมูลตรงนี้เข้ามานะครับ
ก็ ใช่แล้วเหมือน ใช่เพิ่มข้อมูลก็คือแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีจุดเด่นชูอัตลักษณ์ของตัวเองชูจุดเด่นของตัวเองในการดูแลสุขภาพมากขึ้นค่ะ
อ่า ครับ ครับผม
ยกตัวอย่างที่พี่เอ็กซ์ถามก็อย่างเช่น ตอนนั้นไปที่หมู่บ้านปางห้าจังหวัดเชียงรายเขาก็มีการนำเอาสมุนไพรค่ะมาใช้ดูแลมีการมาแช่เท้ามาทำสปาเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงมีการนำเอาสมุนไพรน่ะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นมาร์กหน้าไหมทองคำค่ะโอ้ตอนนี้ go inter ไปแล้วนะคะ
อืม ครับผม โอ้โห มาร์กหน้าไหมทองคำเลย
ผลิตภัณฑ์อันนี้ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นก็ไปดูโอ้ตอนนี้เขาดังมากเลยนะคะอันนี้ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว เข็นเหมือนกันที่งานมหกรรมสมุนไพรที่ผ่านมา รู้สึกจะเป็นภาคใต้มั้ง
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับที่มาออกงานเหมือนกัน อย่างภาคใต้นี่เขามีจุดเด่นยังไงครับที่เขามาออกงานในที่ผ่านมา
ใช่ อย่างของภาคใต้ที่ตอนนั้นมาออกงานมหกรรมนะคะก็จะมีของจังหวัดสงขลาค่ะเป็น eco tourism
อืม
เขาก็เป็นชุมชนการท่องเที่ยวเลยก็มีการทำแบบว่านั่งเรือเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ยังมีอีกอันนึงที่เด่นก็คือเขามีนำเอาสมุนไพรขลู่ค่ะ
เออ
ซึ่งเป็นสมุนไพรเหมือนอัตเป็นที่จุดเด่นเป็นเด่นของทางจังหวัดเขาอะค่ะมาพัฒนาเป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากเดิมแต่ก่อนไม่น่าจะมีใครรู้จักขลู่ใช่ไหมคะปัจจุบันเขาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าคอมบูชาขู่เป็นชาขู่
อืม อ๋อ
ในงานมหกรรมขายดีมากเลยนะคะมีคนไปชิมเยอะใช่แล้วเขาบอกขายดีมากเลยค่ะ
เหรอครับ โอ้แล้วก็เขาก็เอามาให้บริการนักท่องเที่ยว
ใช่
ที่ไปชมตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็เอามาให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าไปสามารถไปเลือกซื้อเป็นของฝากก็ได้หรือว่าไปชิมอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับเภสัชตูนถามนิดนึงว่าอย่างเนี่ยเรามองเริ่มเห็นภาพแล้วว่าถ้าเราไปเนี่ยเราจะได้สัมผัสอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่ไปจริงๆเนี่ยต้องถามว่าถ้าเป็นโฮมสเตย์เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเหมือนกับเข้าไปพักอาศัยในนั้นได้เลยถูกไหมครับถ้าเข้าไปอย่างเงี้ยมันมีแพ็กเกจอะไรยังไงบ้างครับที่แบบว่าสมมุติว่าคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะได้อะไรแบบว่ากลับมาจากการท่องเที่ยวในครั้งนี้
ใช่ค่ะ ก็จะ อย่างยกตัวอย่างที่เคยไปอะนะคะก็จะเป็นของวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่า
อืม
จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี้เลยแล้วก็ มีโฮมสเตย์ให้คนพัก
อืม ครับ
แล้วก็มีการนำเอาส้มซ่าที่เป็นสมุนไพรเนี่ยมาทำเป็นทั้งอาหารเครื่องดื่มตอนนั้นไปน้ำส้มซ่าอร่อยมากถ้ายังไม่เคยชิมต้องลองไปชิม
อืม <laughs> เออ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการนำเอาส้มซ่ามาทำเหมือนเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาแบบมาทำอะค่ะเช่นมีการทำลูกประคบจากส้มซ่า
อืมอ๋อ
รวมถึงเอาส้มซ่าเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเช่นยาสระผม ครีมทาตัวครีมทามืออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของฝากให้นักท่องเที่ยวสามารถไปซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ โอ้เราเข้าไปเนี่ยเราได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน
ใช่
ของแต่ละแหล่งเลยซึ่งเขาก็แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้ง 4ภูมิภาคตรงนี้นะครับก็ได้สัมผัสจุดเด่นๆเลยของเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ของแพทย์แผนไทยอะไรอย่างนี้
ใช่มีท้องสมุนไพร อ๋อถ้าแพทย์แผนไทยก็จะมีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะพี่เอก็คือที่จังหวัดกระบี่
กระบี่
เคยได้ยินนวดเปลือกหอยไหมคะ
<coughs> คือเคยได้ยินครับแต่ไม่เคยลองใช้บริการ
อ่า ใช่
เป็นไงบ้างอะถ้านวดเปลือกหอยตรงนี้
เขาก็มีการนำเอาเปลือกหอยอะค่ะมานวด
ครับ
ก็คือเป็นการเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขามาประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพค่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องไปลองพี่เอเพราะว่าก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันเห็นแต่ <laughs> ไปแต่ว่าไม่ได้ลองตอนนั้นแต่ว่ามีคนว่าดีค่ะ
ครับเนี่ยช่วงเนี้ยแบบว่าคนก็เที่ยวกันแล้วเนาะช่วงภาคเหนือไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงเนี้ยเราก็อยากจะแบบโอเนี่ยอยากประชาสัมพันธ์ทั้ง149แห่งเลยนะเรามีข้อมูลตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับที่แบบว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ประชาชนสมมุติว่าจะขึ้นอีสานไปภาคเหนือถ้าเราอยากจะไปใช้สัมผัสชีวิตของการอยู่โฮมสเตย์แบบว่าภูมิปัญญาไทยตรงนี้มีที่ไหนบ้างอะไรตรงนี้บ้าง
ได้ค่ะก็ข้อมูลทั้ง 149 แห่งนะคะก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของกองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจนะคะอาจจะเดี๋ยวรบกวนขึ้นเว็บไซต์หน้าลิงก์เว็บไซต์ให้นะคะหรือว่าตอนนี้เรากำลังพยายามทำความร่วมมือกับทางกรมการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ก็คือเราก็จะมีการส่งข้อมูลที่เรามีการประเมินผ่านแล้วเนี่ยไปให้เขาช่วยโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะก็ทำร่วมกันค่ะ
ครับ อืม โอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจ คือผมไปดูงานมหกรรมที่ผ่านมาเนาะก็เห็นแหละของสงขลาเนี่ยที่เอามาออกงาน
ค่ะ
เราว่าเฮ้ยเขาได้รับการตอบรับที่ดีเนะประชาชนเนี่ยเหมือนกับแบบว่าเราอยู่แบบว่าในกรุงเทพและปริมณฑลน่ะนะชีวิตความเป็นอยู่มันก็แบบจำเจอยู่อย่างเงี้ยเรา
ใช่ ใช่ค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นต้นไม้สีเขียวเท่าไหร่อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ความโหยหาธรรมชาติเรามีอยู่ตอนนี้เราอยากจะไปเติมพลังตรงนี้เราก็อยากจะหาแบบว่า
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวนี่แหละและโดยเฉพาะเนี่ยภูมิปัญญาไทยแพทย์แผนไทยตรงเนี้ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากเลยคนจะเข้ามาหันหาธรรมชาติตรงนี้ละ
ใช่ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมคือเที่ยวไปด้วยแล้วก็สามารถดูแลสุขภาพไปด้วย
โอ้
หรืออีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะพี่เอกก็ที่จังหวัด
ครับ อืมโอ้หลายที่เลย
หลายที่จริงๆอยากจะไปให้ครบทุกที่เหมือนกันนะคะนี่ก็ยังไปไม่ครบก็คือที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเขาก็มีการนำเอาสมุนไพรประจำถิ่นยกอย่างเช่นกะวาหรือว่ามาส้มมะปิด
<laughs> ครับ อืม อ่า ครับ
เขาเอามาทำเป็นอาหารค่ะเป็นเครื่องดื่มเขาตั้งชื่อดูดีนะคะว่าสำรับจันทร์
สำรับจันทร์
ใช่ อันนี้โหเขาเป็นเหมือนของเวลาถ้าไปจังหวัดจันทบุรีเนี่ยควรจะต้องไปลองคือตอนนั้นไปเยี่ยมเมืองสมุนไพรของจันทบุรีเนี่ยค่ะเขาก็เอามาให้ชิมก็อร่อยเลยค่ะอร่อยเลยจากปกติก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่แต่ว่าลองกินแล้วก็อร่อยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ ที่เภสัชตูนพูดมาเนี่ย จันทบุรีเนี่ยผมสัมผัสบ่อยสุด
อ่า
นะครับกินปูดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะวิถีชีวิตของเขาอะเนอะตรงนั้นน่ะและที่สำคัญไอ้ใบกระวานเนี่ยเขาบอกว่ามันมีทั้งประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเอามาต้มเป็น
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไปต้มเป็นหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่
ก็อร่อยตรงนี้
หรือว่าเป็นแกงจืดอะไรเงี้ยค่ะใช่หมก
เออ จริงครับตรงเนี้ยเขาบอกเนี่ยเป็นสมุนไพรประจำจังหวัดของเขาเลยคนมาถ้าจะถึงจันทบุรีก็ต้องกินอาหารสำรับจันทร์
ใช่ ใช่ มากินใช่ค่ะ ใช่สำหรับจันทร์
ที่บอกตรงนี้ด้วยโอ้ต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
อิ่มทั้งท้องนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพตรงนี้ด้วยเอาละครับมีอีกหลายที่ไหมที่สนใจเข้ามาที่แบบว่าเราจะต้องเข้ามาประเมินเพื่อที่จะให้ผ่านเกณฑ์เป็นโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุขภาพตรงนี้ครับ
ก็ถ้าแหล่งท่องเที่ยวไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาประเมินนะคะอย่าง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของกองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจนะคะเราก็จะมีคู่มือลงไปไว้ให้ท่านก็สามารถเตรียมความพร้อมแต่งตัวรอไว้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะประมาณสักมกราช่วงมกราเราจะมีการเริ่มเปิดรับสมัครก็ท่านก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาร่วมประเมินกับเราได้ค่ะ
<coughs> อืม ครับ ในฐานะที่เภสัชตูนเนี่ยดูแลเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้นะครับหลายๆคนที่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เขาอยากจะแบบว่า
ค่ะ
เขาอยากจะต้องเตรียมตัวใส่สูทรอละตรงเนี้ย
อ่า
เขาจะต้องทำยังไงอย่างแรกนะครับและเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อให้เขาผ่านเกณฑ์ตรงนี้ครับตรงเนี้ย
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกไปแหล่งเกณฑ์เราจะมี4ข้อข้อ 1ถึง3สมมติถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผ่านการรับรองจากกรมการท่องเที่ยวแล้วว่า
ครับ อืม
สบาย
สบายเลย
อันนี้สบายและเกณฑ์1ถึง 3เหลือเกณฑ์ข้อ4ก็คือข้อ4จะเป็นที่บอกว่าอาจจะต้องมีการนำภูมิปัญญาไทยหรือว่ามีการนำสมุนไพรเข้ามาใช้ในการดูแลสุขภาพยกตัวอย่างเช่นมีการเนี่ยนำสมุนไพรมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่า
อืม <coughs> ครับผม
นำเอาสมุนไพรมาเหมือนทำสปาเท้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าภูมิปัญญาเช่นการนวดเข้ามาร่วมหรือว่าอ๋อมีอีกที่หนึ่งค่ะที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นครบวงจรเหมือนกันค่ะเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
ที่จังหวัดระยองค่ะสวนสุภัทราแลนด์อันนี้เปิดเป็นคลินิกการแพทย์แผนไทยเข้ามาอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยก็คือท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็สามารถมาดูแลสุขภาพในคลินิกได้ด้วย
เออ ครับ อืม ครับมีคำถามเพิ่มเนี่ยนะชมมา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ถามว่า wellness สถานประกอบการทั้ง5ประเภทที่ได้ wellness แล้วถ้าอยากจะประเมินเป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ทำได้เลยไหมครับ
ค่ะ สามารถทำได้เหมือนกันค่ะก็เข้ามาร่วมประเมินตามเกณฑ์ที่เราเผยแพร่ออกไปค่ะ
อ๋อ
ได้เลยเหมือนกัน
บางคนได้ TWD แล้ว
ที่ แต่ค่ะ
ครับตรงนี้ถ้า TWD แล้วถือว่าผ่านเกณฑ์ตรงนี้ไหมครับ
พอดีว่าถ้า TWD เราอาจจะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งค่ะพี่เอ็กซ์แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเขาได้แล้วว่าถ้าลองมาประเมินแหล่งท่องเที่ยวของเราจริงๆคิดว่าเขาก็น่าจะผ่านเหมือนกันก็จะสามารถมาประเมินร่วมกันได้
อ๋อ ครับ
โดยของเราอะค่ะสมมติถ้าท่านประเมินผ่านเกณฑ์เราก็จะมีการมอบเกียรติบัตรให้แล้วก็ ไปรับรางวัลที่งานมหกรรมที่เพิ่งมอบไป
อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิทธิพิเศษสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะอย่างที่บอกว่าเราพยายามทำงานร่วมกับเครือข่าย
ครับ
ก็พยายามให้เครือข่ายช่วยกันโปรโมทรวมถึงเราก็จะมีการอบรมอย่างเพิ่งจัดอบรมไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาค่ะเป็นอบรมผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวที่ผ่านเกณฑ์นี้แหละแต่เขาอยากจะต่อยอดตัวเองขึ้นไปเราก็จะมีการเชิญวิทยากรมาช่วยอบรมว่าจะสามารถพัฒนาไปได้ยังไงบ้างค่ะ
อืม อ๋อ อื ตัวฟังดูแล้วผมอยากจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เลยท่านผู้ชมฟังดูแล้วแบบว่าตอนนี้เราต้องการแหล่งท่องเที่ยวนี้ไม่ใช่แค่ชาวไทยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ชาวต่างชาติก็สนใจ
ใช่
นะครับมาเมืองไทยสิ่งที่เขาอยากจะสัมผัสเนี่ยไปอีสานเขาอยากจะสัมผัสวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ของอีสานไปภาคเหนือก็อยากสัมผัสภาคเหนือไปใต้ก็อย่างนี้ถามว่าตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวนี้เราตอบโจทย์ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะตอบโจทย์ก็คืออย่างมีอีกที่หนึ่งถ้าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมก็จะเป็นบ้านอาลึสุรินทร์ที่เขามี
ครับ อาลึ
อาลึค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะเขาก็มีการนำเอาวัฒนธรรมพื้นเมืองของเขาอะค่ะเข้ามา
ครับ
เหมือนอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวด้วยเวลาท่านไปเที่ยวท่านก็สามารถสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมืองของเขาไปด้วยค่ะ
อืม อืมโอ้โห
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าท่านเลือกสรรได้เลยตรงนี้
ใช่แต่ละที่มีจุดเด่นไม่เหมือนกันค่ะสามารถดูได้เลย
ตอนนี้ก็ 149แห่งแล้วอนาคตเราจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับสุดท้ายช่วงสุดท้ายของรายการอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ประกอบการที่สนใจเกี่ยวกับโครงการของเภสัชตูนตรงนี้บ้างครับเรียนเชิญเลยครับ
ก็อาจจะฝากถึงผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวนะคะถ้าท่านสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมประเมินแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกับกรมการแพทย์แผนไทยได้นะคะสามารถดูข้อมูลการรับประเมินได้ที่หน้าเว็บไซต์ของกรมหรือว่าของกองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจนะคะส่วนประชาชนนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกันนะคะได้เที่ยวด้วยได้สนุกด้วยแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับท่านผู้ชมครับเที่ยวเมืองไทยนะครับยังไงก็สนุกยังไงก็ได้ประโยชน์นะครับอันนี้เราต้องฝากเอาไว้นะครับเราคนไทยต้องเที่ยวเมืองไทยนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะครับฝากไว้นะครับว่าเที่ยวเมืองไทยนะครับยังไงก็ได้ความสุขได้ประโยชน์นะครับวันนี้ผมและก็เภสัชตูนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 11:00 น.ครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ